การคั่วงานะครับ <coughs> ไม่ให้มันแตกไม่ให้กระเด็นก็คือใส่น้ำลงไปด้วยนะครับ เหมือนต้มครับผม ต้มไปจนน้ำแห้ง แห้งเสร็จแล้วก็คั่วไปในตัวจนสีเหลือง ที่เราพอใจแล้วเราก็ขึ้นครับ ดับไฟขึ้นครับ อันนี้เพื่อไม่ให้มันแตกไม่ให้มันกระเด็นนะครับผม เวลาเราคั่วงา ใส่น้ำเข้าไปด้วยนะครับ น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับผม คั่วไปเรื่อยๆ นะครับ งามันก็จะเริ่มแห้ง ไม่จับกันเป็นก้อนนะครับผม กลิ่นหอมก็เริ่มออกแล้วนะครับ ถ้าจับกันเป็นก้อนอยู่แสดงว่ายังไม่แห้งดีครับผม แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆ ครับ สักพักมันก็จะอยู่เม็ดใครเม็ดมันนะครับผม ทีนี้เหลืองกำลังพองามครับ กำลังหอมครับผม แค่นี้เราก็ปิดไฟนะครับ แล้วก็ให้มันอยู่บนกระทะสักหน่อย เพราะกระทะมันมีความร้อนอยู่ ถ้าเหลืองกว่านี้มันจะไหม้ครับผม เอาเหลืองประมาณเนี้ย เปลี่ยนสีนิดนึง กลิ่นหอมนิดๆ นี่ครับ เรียบร้อย